ครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องเดิมล่ะครับ มื้อคืนก่อนฟ้าสางมันก็ยิงใส่ภูมะเขือ แต่มันก็ไปถืกบ้านเรือนประชาชนอีกเหมือนเดิม ทั้งที่ M16 ก็ไปถิ่มแล้ว มันก็บ่ได้ย้าน บ่ได้เกรงกลัวเลย และเป็นพวกหยังพวกเจ้าคือบ่ไปทำลายจุดเริ่มต้นของมันที่มันสร้างปัญหาให้สองประเทศนี้ต้องฆ่าฟันกัน จุดเริ่มต้นก็คือบ้านบักวุ้นเส้นพู้นนะ คือบ่ไปทำลายมัน เอาให้มันราบไปเลยแหม มันลูกละจักบาทระเบิดน่ะ ลงขันติล่ะ ประชาชนคนไทยนำกันลงขันเลย ซื้อลูกระเบิดให้เพิ่นไปถิ่มให้แหน่ ให้มันจบ คันว่ามีตระกูลสองตระกูล ประเทศไทยตระกูลหนึ่ง เขมรตระกูลหนึ่ง สองตระกูลนี่แหละ มันเป็นโตปัญหาอยู่ในประเทศเฮานี่ อยากจบปัญหา อย่ามีสองตระกูลนี่ในประเทศ ผมเห็นแล้วผมรับบ่ได้หลายๆ สิ่ง ถึงผมสิบ่ได้เรียนสูงคือพวกท่านทั้งหลายนะ แต่ผมคิดว่า ผมเบิ่งออกว่าปัญหามันมาจากสองตระกูลนี่แหละ มันขัดผลประโยชน์กันและกัน แล้วบัดนี้มันดึงประเทศชาติเข้ามา ให้มันตกอยู่สถานการณ์แบบนี้ ประชาชนที่บ่รู้เรื่องนำผลประโยชน์พวกสู พวกอัปรีย์ทั้งหลายอะ แต่ต้องมาล้มตาย ครอบครัวต้องมาเสียลูกเสียเมีย โรงพยาบาลก็ถูกยิง คนตายบ่แม่นน้อย ทหารที่ไปรบ ครอบครัวเขาก็มีกันทุกคน ทั้งที่คนที่สมควรตายคือสองตระกูลนี้ แต่มันเสือกบ่ตาย คนที่บ่รู้อีโหน่อีเหน่ บ่ฮู้ดอกว่าผลประโยชน์หยังของพวกมัน ต้องมาล้มตาย มันคุ้มบ่ครับ อยากให้แม่ทัพภาคที่ 2 จัดให้หน่อย เอาให้ตระกูลวุ้นเส้นออกไปก่อนก็ได้ เอาให้มันพังไปเลย บ้านมันก็ฮู้ตัวจุดอยู่หม่องใด เอาไปให้มันจะกินจักสองสามลูกในไข่นั่น ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ จากประชาชนตาดำๆ ที่พอสิมีความรู้อันนิดหน่อย แต่ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากปัญหาขัดผลประโยชน์กันกับสองตระกูลนี่แหละครับ ขอบคุณครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ